สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ สิบ เรื่องจริงที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับทอง ช่องโก Channel โกนะคะ อยากจะพูดเรื่องทองนี่มากเลยนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชัดกันในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทอง ทองคำกันใน สิบ เรื่องจริงนะคะ แหมอยากจะพูดถึงเป็นร้อยข้อเลยค่ะ ความรู้อัดแน่นมากเนี่ย เอาไปสิบข้อก่อน เดี๋ยวถ้าต่อไปก็จะได้กล่าวถึงได้อีกนะคะ ในตอนต่อไปนะคะ อ่า หนึ่ง ทำไม ทำไมนะคะ คนจึงชอบทองคำโดยธรรมชาติของมนุษย์แล้วก็จะชอบสีทองนะคะ อย่างในรูปนี้นะคะ ยามรุ่งอรุณที่ดวงอาทิตย์สาดมาเป็นสีทองประกายแสดเลยนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นความชอบความมันแวววาวสวยงาม นี่นะคะ ที่ทำให้มนุษย์เรานะคะ ได้หลงไหลแล้วก็ชอบทองกันมาเกือบทุกยุคทุกสมัย เพราะว่าทองคำมีคุณสมบัติถึง หนึ่ง มีความสวยงาม ระยิบระยับ แวววาว จับตาสะดุดตา สะดุดใจนะคะ แล้วก็มีความหายากนะคะ หายาก แต่ก็ว่าไม่ยากเกินไป ก็พอจะหา เขาเขาจะก็พอจะหาได้นะคะ สาม ความคงทน คือทองคำเนี่ยสามารถที่จะอยู่แล้วก็เป็นนิรันดร์ สามารถที่ว่าจะหยิบเปลี่ยนรูปทรงหรือเอามาทำอะไรใหม่ได้ มีความคงทนนะคะ แล้วก็นาซีนำกลับมาใช้ใหม่ได้ มาเปลี่ยนจากเป็นพวกทองแท่งนะคะ เปลี่ยนมาเป็นแหวน เปลี่ยนมาเป็นรูปทรงต่างๆ แล้วก็กลับมาหลอมรวมใหม่อีกก็ได้ อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เรียกเลยได้ว่าเป็นคุณสมบัติที่ทองคำมีอยู่ และก็เป็นที่นิยมและชอบไม่เปลี่ยนแปลงเลย ไม่ว่าจะผ่านกาลเวลายาวนานมาแค่ไหนนะคะ เอ ยู นะคะ ก็เป็น ทองคำนะคะ เป็นชื่อแร่ ทองคำตารางแร่ หมายเลข เจ็ดสิบเก้า นะคะ ก็ทุกคนก็ชอบกันนะคะ จะผ่านเวลามานานแค่ไหนก็อยู่ในใจ ของ อ่า มนุษย์เรามาตลอดนะคะ สอง ประวัติศาสตร์ทองนะคะ ใน พวก อองเซียนโกประวัติศาสตร์ทองเนี่ย มนุษย์เรานี้เขารู้จักทองคำ มานานและตั้งแต่สมัย ยุคหินนะคะ คือมนุษย์นี่พบมาตั้งแต่ สี่หมื่น ปีมาแล้วก่อนคริสตกาลเลยนะคะ แล้วก็ผ่านอารยธรรมต่างๆนะคะ เมโสโปเตเมีย ของอียิปต์บ้าง ของอาณาจักรอินคาบ้างที่ร่ำรวย ด้วยทองคำ นะคะ หากได้เข้าไปอ่านและศึกษาประวัติศาสตร์ของทองคำแล้ว ก็จะรู้ว่า ในที่ที่ เกิดทองคำในยุคแรกๆนั้น เขาจะมีภูมิทัศน์ที่ เหลืองอร่ามเลยค่ะ ทองนะคะ ถ้ำก็เป็นถ้ำทองเลยค่ะ แล้วก็ มนุษย์ที่อยู่ตรงนั้น เขาก็ได้ตั้งแต่เริ่มรู้จักใช้ไฟ เขาก็เริ่มค้นพบว่าหากรวบรวมนะคะ ทองมาแล้วเสร็จแล้วมาเผาในความร้อนที่สูงมากจนเป็นลาวา เขาก็สามารถปรับรูปทรง อะไรต่างๆนะคะ สแตมป์เห็นไหมคะ ดูไหมคะว่าทองที่เขา เผาแล้วเสร็จแล้วเขาก็ แต้ม ใช้ พิมพ์ให้เป็นรูป ของมนุษย์ถือหอกต่อสู้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของ มนุษย์ ในอดีตเลยนะคะ ที่ว่าเขาจะต้องทำแล้วก็ เหมือนกับจารึกอะไรไว้ในเหรียญเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องของความ เป็นมาของทองนะคะ ซึ่ง โดดเด่นแล้วก็ เป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะคะ ยัง เกิดขึ้นที่ลิเดียนะคะ เมืองในตุรกีนะคะ ตอนหลังมาอย่างอียิปต์นี่ก็หลงไหลในทองคำ แล้วก็พยายามที่ว่ากลุ่มในเรื่องของอำนาจของ แล้วก็เก็บ ทองคำไว้ในสุสานของกษัตริย์เนี่ยนะคะ จนผ่านมาก็ทองคำ ก็รู้จักสังเกตดูนะคะว่าสถานที่ของพวกนี้ภูมิทัศน์เขาจะเป็นทองคำอย่างทะเลทรายอย่างที่อียิปต์นะคะ เขาจะมี ภูมิทัศน์ที่มีทองเดิมอยู่แล้ว แล้วเขาก็รู้วิธีการทำทองเหมือนกับที่ในช่องโกได้อธิบายสอน เรื่องการสกัดทองทำทองทั้งทองธรรมชาติ แล้วก็ทองที่เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแหละค่ะ อันนี้เขารู้จักวิธีขั้นตอนอย่างนี้มานะคะ เห็นไหมคะว่า เขา นี่เป็นที่ลีเดียนะคะ ถ้ำ ของเขานะคะ อันภูมิทัศน์นี่ เห็นเราเห็นนี่ คนสกัดทองเราก็รู้เลยว่า มัน มี ทองคำนอกจากจะเป็นดินเป็นหิน แล้วคราวนี้เขาต้องเจอพวกนักเก็ตทอง ที่ฝังลึกอยู่ใต้ดินอะไรไปอีกนะคะ นี่อันนี้ก็เรียกเลยว่า ร่วมร่ำรวย ด้วยทองคำนะคะ สาม ร่างกายมนุษย์มีทอง อืม มนุษย์เรานี่นะคะ ถ้าคนน้ำหนัก อยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลกรัม ก็จะมีทองอยู่ ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัม โอ้โห มีตั้ง ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมนะคะ ก็เรียกว่าหากว่าเอา สูบเอาเลือดเนี่ย เอามาสกัดก็จะได้ทอง แต่มันก็มัน มันไม่มากอะค่ะ น้อยอยู่นะคะ แต่ก็เป็นเรื่อง อ่า ที่เป็นไปได้ แต่คราวนี้ถ้าทำแบบนี้นี่ไม่ดีแน่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็รู้ไว้เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ไม่ยังไม่เคยสกัดทองจากเลือดนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะเอามาพูดถึงมากเลยนะคะ คือเขาว่าไอ้ทองที่อยู่ในเลือดเนี่ย มันมีคนที่เขา อ่า ค่า อาร์ เอช นั่นคือหมายถึงว่าค่าแอนติเจนในเลือดของเขาเนี่ย ไม่มี เอ บี หรือ เอ บี หรือเลือดกรุ๊ป โอ อะไรไม่มี มันเป็นนันเปล่าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น คน กลุ่มนี้ มีจำนวนน้อยมากนะคะ แล้วก็เรียกว่า ถือว่าเป็น เลือดสีทอง <laughs> นะคะ อ่า สี่ ยุคตื่นทอง นะคะ หากเกิดการตื่นทองที่ไหนๆขึ้นในโลกเรานะคะ อย่างเมื่อก่อนเกิดทองที่ แหล่งที่เป็นชื่อเสียง โด่งดังมากก็ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ เขาก็จะสร้างรายได้ในท้องถิ่นนะคะ โกลัสนะ แล้วก็มีคนเข้ามาขุดทอง มีการทำธุรกิจตามมาอะไรต่างๆเนี่ย ถือว่าทำให้เกิดการสร้างรายได้มากเลยอะค่ะ นะคะ ถือว่าหากว่ามีการขุดทองในยุคศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า นะคะในช่วงจนที่ว่าสงครามก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งอย่าง ของโต๊ะโมะประเทศไทยเราอย่างนี้นะคะ เขาก็จะทำให้ท้องถิ่นนั้น มีการสร้างรายได้เพิ่ม มากขึ้น นะคะ สมมุติว่าอย่างในปัจจุบันเนี่ยอย่างในที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยเขาปล่อยประชาชน ทำทองกันเองขุดกันเองนะคะ ก็โอ้โหแถวตรงจุดนั้นก็เรียกเลยว่า ตื่นทองกันแล้วก็ มีการสร้างรายได้อะไร แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เขาก็ปล่อยให้สัมปทานกัน นะคะ ก็รัฐบาลก็กินหัวคิวไปนะคะ แล้วก็ประชาชนก็ได้แต่ ดูแล้วก็ หาประกอบอาชีพปกติหรือ ไปสมัครงานในของบริษัทเหมืองทองอย่างเงี้ยค่ะทำนะคะ เรียกว่าถ้าเกิดว่ามีทองมีการตื่นทองที่ไหนในรอบ ในที่ต่างๆของโลกเนี่ยก็จะเกิดการสร้างรายได้ที่ท้องถิ่นนั้น นะคะ ห้า ทองคำ มีค่า ใช้แลกเปลี่ยน ที่ มนุษย์ ยอมรับ มาตลอดกาล นะคะ ไม่ว่าผ่านยุคสมัยมาเพราะทองคำเนี่ยสามารถที่ว่าเอามาตีหรือรีดหรือทำเป็นเหรียญหรือทำเป็นแผ่น พกติดตัวเดินทางไป รอบเลยนะคะ ไปค้าขายไปแลกเปลี่ยน ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เวลาไม่รู้จะแลกเปลี่ยนจำนวน สินค้าหรือว่าอะไรต่างๆนี่ยังไง ถ้าลองควักทองออกมานี่ก็เรียกว่าการตกลงในการซื้อขายก็จะง่าย มากขึ้นนะคะ อย่าง ผ่านเรื่องมาอย่างเรื่องบิตคอยน์อย่างนี้นะคะ ในที่สุดพอบิตคอยน์ล่มมาแล้ว เขาก็ยัง เศรษฐกิจ ตกลงมาหลังจากที่โควิด เขาก็ราคาทองก็พุ่งขึ้นไปตั้งเยอะเลยอะค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นใครๆก็ หรือเกิดสงครามอะไรนะคะ ทองคำก็มีค่า แล้วก็สามารถใช้แลกเปลี่ยน มาตลอดนะคะ ถึงแม้อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาจะมาบอกว่า ตัวเองพิมพ์เงินดอลลาร์ออกมาได้นะคะ แล้วก็เงินดอลลาร์ก็แพงนะคะ ยังไงยังไงคนก็ยังยอมรับทองคำไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเงินตราต่างๆ ชนิดต่างๆอยู่ นะ เราก็มุ่งหน้าสกัดทองหาทองกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกเลยว่าทองคำเป็นสื่อแล้วก็เป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนที่มนุษย์นี้ได้ยอมรับมาตลอดกาลเลยค่ะ นะคะ ทองคำเป็น treasure เป็นขุมทรัพย์ ตอนอดีตที่มีทองคำเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็มีการผลิตเขาก็จะทำเป็น เหรียญนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ใช้ ใส่หีบอย่างเงี้ยค่ะ ข้ามทะเลข้ามอะไรมานี่นะคะ อันนี้จะเป็นแพทเทิร์นรูปแบบที่ถึงความร่ำรวยนะคะ หก ทองคำไทยมีความบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือแต่ก่อน หลังจากในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะคะ ยังไม่ขึ้นสงครามโลกครั้งที่สองนี่นะคะ ก็การผลิตทองนี้ยังเป็นแบบโบราณ คือใช้กรดไนตริกในการละลายแล้วก็ทำ แล้วก็ถ้าถ้าไม่ใช้กรดไนตริกเขาก็ต้องร่อน ร่อน ร่อนเสร็จแล้วก็ก็เผาด้วยบอแรกซ์อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นทองของเขาเวลาเผา ออกมาหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเป็นสีทองแสดแสดแดงแดงอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าทองกิมสัว นะคะ กิมแปลว่าทอง สัวนี่หมายถึงซา หมายถึงทรายนะคะ สีเหมือนกับจะเป็นสีแสด สีทรายอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เธอจะมีความบริสุทธิ์อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้า พอผ่านช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การสกัดทองก็ได้พัฒนาขึ้นมานะคะ ก็ได้พัฒนาขึ้นมาแล้วก็เขาได้รู้จักน้ำสกัดทอง อ่า อควาริเจีย พวกเรานี่รู้จักกันนะคะ เพราะว่าในช่องโกได้พูดถึงนี้อยู่ประจำ เพราะว่าถ้าเกิดใช้น้ำ อ่า เอ อาร์ หรืออควาริเจียเนี่ยมาละลาย มันก็จะเป็นทองคำที่บริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อันนี้มันเป็นเกิดขึ้นในช่วงตอนสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ทำให้ทองคำจากของแข็งเนี่ยให้เป็นของเหลวค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีที่มาที่ไป แต่ในราคาปัจจุบันทอง เก้าสิบหกจุดห้า ก็จะอยู่ในราคาที่ อ่า หนึ่งบาทก็อยู่ที่ สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็นทอง อ่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้เป็นราคาเช็คปัจจุบันเมื่อวันนี้นะคะ แล้วก็ ราคานี้หากว่าคนที่สกัดทองแล้วก็ทำทองเป็นตามกันมานะคะ คือใช้น้ำยา เอ อาร์ เป็นแล้วก็เสร็จทำตกทองเป็น ก็จะได้ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเผาแบบรูปเก่า รูปแบบเก่าอะไรก็แบบดั้งเดิมนะคะ แบบในอดีตนะคะ สีแสดๆ ส้มๆ นั่นนะคะ มันก็จะเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ แต่นี้ใครๆก็ถ้าหากว่าเราไม่ได้ศึกษาแม้อะไรเราจะไม่รู้ในตรงจุดนี้ นะคะ เจ็ด ทองคำขนาดใหญ่ โอ้ ดูข้างหน้านี้นะคะ ทองคำ อันนี้หนักถึง สองร้อยห้าสิบ กิโล นะคะ ชอบมากเลยนะคะ ที่ไต้หวันนี้ ไปจับมาแล้วก้อนใหญ่แต่ สองร้อยยี่สิบ กิโลนะคะ อันนี้เป็นของบริษัท มิซูบิชิ นะคะ แมททีเรียได้ทำออกมาให้ยิ่งใหญ่ก้อนใหญ่นะคะ มีความ กว้างยาวนะคะ สูงดังนี้นะคะ ยาว สี่ร้อยห้าสิบห้า คูณ ยี่สิบสอง คูณ สองร้อยยี่สิบห้า คูณ สิบเจ็ดจุดเก้า เซนติเมตร อืม นี่นะคะ แหม นึกถึงความเป็นจริงว่าเวลาเขาทำเบ้าขนาดใหญ่ ให้ใหญ่แบบ สองร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ มันก็จะเหมือนกับ หม้อยาวๆ ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ หนัก สองร้อยห้าสิบ กิโล โอ้โห แหม ขอก้อนหนึ่งเถอะนะคะ ทองคำแท่งหนักนี้มีน้ำหนักถึง สองร้อยห้าสิบ กิโล ทองคำแท่งนี้ถูกเก็บไว้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ทอยมิวเซียมที่ประเทศญี่ปุ่น มีโอกาสไปญี่ปุ่นก็ไปดูกันไปจับกันนะคะ ของแอดมินนี่ได้ไปจับของที่ไต้หวันมา สองร้อยยี่สิบ กิโล พิพิธภัณฑ์ที่ไต้หวัน ก็ตื่นเต้นนะคะ โอ้ใหญ่เชียว ทองคำนี้มีมูลค่าถึง สามจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ โอ้ my god นะคะ ทองคำขนาดใหญ่อยู่ที่ญี่ปุ่น สองร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ อ่า แปด ทองเค หน่วยทองคำกะลัดนะคะ กะลัด นะคะ ก็ทองเค นะคะ ปกติแล้วทองคำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี้ย มันก็จะเป็นทอง ที่ อ่า เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีความอ่อนมาก มันอ่อนนะคะ คือมันอ่อนแล้วสามารถทุบรีด ตียาวได้เลยค่ะ ก็มันเวลาขึ้นรูปทำทองเนี่ย มันไม่สะดวก นะคะ จับเม็ด จับพลอย จับอะไรไม่ได้ เขาก็เลยต้อง ผสมพวกทองแดงอะไรมา พอผสมพวกทองแดงหรือเงินหรือสังกะสีเข้ามา ก็ความก็กลายเป็นทองเค นะคะ อย่าง ยี่สิบสี่ กะรัตนี่ก็จะอยู่ทองเขาก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสาม กะรัต เก้าส สิบห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสอง กะรัต เก้าสิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ สิบแปด กะรัต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะคะ สิบสี่ กะรัตก็ ห้าสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ช่างจิวเวลรี่จะต้องขึ้นใจในเรื่องของพวกทองเคนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นความรู้สำหรับช่างสกัดทองนะคะ เก้า ทองคำไม่ใช่สินแร่ราคาแพงที่สุด ยังมีสินแร่อื่นๆที่ราคาแพงที่สุด เช่น พาลาเดียม แพลตินัม โรเดียม นะคะ แพลตินัม พาลาเดียม โรเดียมนี้จะเป็นโลหะในกลุ่มสีเทานะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ให้ราคากันสูงกว่านะคะ ซึ่งอย่างคนที่เอาท่อแคทนะคะของรถยนต์เบนซินเนี่ยเอามาสกัดเป็นพาลาเดียม แพลตินัม โรเดียมนะคะ ก็จะรู้จักตรงในส่วนนี้นะคะ วันนี้ก็ไปเช็คราคามานะคะ ราคาของแพลตินัมนะคะ กรัมหนึ่งนี่ราคาลงไปตั้งเยอะเลยค่ะ แพลตินัมนะคะ สีเหมือนกับเทาๆน้ำเงินนี่นะคะ เทาๆน้ำเงินนี่นะคะ ลงไปที่กรัม เก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทเอง เมื่อก่อนนี่พันกว่านะคะ แพงกว่า ทองคำเป็นแปดเท่า เดี๋ยวนี้ราคาลงไปละ ตอนที่เล่นใหม่ๆ ราคายังอยู่ที่พันกว่าเลยนะคะ แล้วก็ส่วนพาลาเดียมนี่ราคาสูงขึ้นนะคะ พาลาเดียมนี่ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม แล้วคราวนี้เห็นมีเว็บไซต์ที่อยู่เป็น Facebook นะคะ เขารับซื้อไม่อั้นนะคะ ทั้งตัวพาลาเดียมและแพลตินัม แล้วก็ เอฟ ซี ก็มาคุยให้ฟังว่าเวลาไปขายเนี่ยโดนโขกราคาอยู่ที่หลักร้อยเองเวลาทำพาลาเดียมหรือแพลตินัมนี้ออกมานะคะ แล้วนี้เราก็มานั่งคิดนะคะ ก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าเอาสองตัวเนี่ยมาสกัดต่อนะคะ แพลตินัมกับพาลาเดียมมาเป็นโรเดียม ราคาโรเดียมนี่ยังอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า ยังสูงที่สุดนะคะ เพราะทองคำเดี๋ยวนี้กรัมหนึ่งมันก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ สองพัน หนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ ราคาปัจจุบันนะคะที่พูดถึงในแง่ของทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็เลยคิดขึ้นออกมาได้ว่า วันก่อน เอฟ ซี มาถาม ทำไมไม่อธิบายเรื่องทำโรเดียมอย่างเดียวมาเลย ทำไมต้องไปพูดถึงเรื่องพาราเดียมแพลตินัม ถ้าเป็นการรีไซเคิล ท่อแคสอะไรเนี่ยค่ะ มันจะต้องเริ่มต้นตั้งต้นทำจากพาราเดียมเสร็จแล้วก็เป็นแพลตินัม แล้วถึงจะปลายสุด เพราะว่ามันอยู่ที่ความร้อน โรเดียมในความร้อนก็เกือบ สองพัน เนี่ยค่ะ ก็เลยนึกขึ้นออกว่าที่เขารับซื้อสูงๆเยอะๆมากๆอะไรนี่นะคะ เขาคงได้จำนวนมาก เสร็จแล้วเขาก็ไปหลอมรวมเป็นโรเดียม แล้วมาขายในราคาตั้งกรัมหนึ่งตั้ง สี่พัน กว่า เขาคงจะมีแหล่งขายเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นคนเล่นทองหรือสกัดอย่างพวกเนี้ยก็ต้องตามแล้วก็รู้ด้วยนะคะ เราก็บอกว่าแหมโดยธรรมชาติแล้วโรเดียมจะหาโดยธรรมชาติก็ยาก คือทั้งพาราเดียมและแพลตินัม โรเดียมเนี่ยเขาธรรมชาติมันก็มีนะคะ แต่ว่าโรเดียมนี้จะหายากมากที่สุดเลยค่ะ ราคามันถึงสูง อ่าสิบทองที่มาจาก นอกโลกนะคะ หมายถึงว่าพวกอุกกาบาตที่ปลิวเข้ามา ในโลกนะคะ แล้วก็ มาตกมาอยู่นะคะ ก็เป็นทองที่มาจากนอกโลกนี่นะคะ แล้วเขาก็มีพูดถึงในเรื่องของดาราศาสตร์นะว่า ดาวเคราะห์น้อยไซคีสิบหก นะคะ เขาเห็นว่าส่งจรวดเดินทางจะไปถึงในปีสองหก ปีนี้ปีสองศูนย์สองสาม ว่าส่งไปตั้งแต่ปีสองศูนย์สองสองแล้ว เพราะจะไปถึงปีสองหก เพื่อจะส่ง ในหมายถึงยาวอากาศสำรวจนะคะ ไม่มีคนนะคะ คือเข้าไปสำรวจดูว่าไอ้ไซกี้สิบหกเนี่ยมันมีแพลตินัมกับทองคำยังไง โอ้ นะว่างก็เข้าไปดูนะคะ โอ้ คนที่ดูทองเป็นแพลตินัมเป็นสวยสวยมากเลยค่ะ สีแพลตินัมนะคะ แล้วก็ทองนะคะ มันจะต้องมีมากเลย ถ้าเกิดว่าทำเหมืองอวกาศได้ขนมากันได้ หรือว่าจะระเบิด หรือจะลาก หรือจะอะไร หรือว่าทำขึ้นมานี่นะคะ ก็เป็นไปได้อะค่ะ นะคะ เรียกเลยว่าร่ำรวยกันมากนะปี อีกไม่กี่ปีนะคะ ก็แป๊บเดียว สามสี่ ปีนี้ก็ถึง เดี๋ยวก็จะได้รู้ข่าวในเรื่องของไซกี้สิบหกนะคะ ว่ามีมากน้อยแค่ไหน ว่ามีทองคำกับแพลตินัมมากน้อยแค่ไหน บ้างก็พูด สุยไปว่าไม่มีหรอก มีแต่นิกเกิลและเหล็กนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่ดูทองหรือแพลตินัมอะไรเป็นนี่นะ ก็น้ำลายไหลเลยค่ะ <laughs> ก็รอดูข่าวต่อไปนะคะ ความเป็นไปได้มี นะคะ เรียกว่าทองคำก็อยู่ในใจแล้วก็เป็นที่หลงไหลชื่นชอบ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดสงคราม เกิดโรคภัย โรคระบาดอะไรเนี่ยนะคะ ทองคำก็สามารถใช้ได้ อยู่นะคะ อาทองคำนี้ถือว่าเป็นสินทรัพย์ ทุนสำรองระหว่าง นะคะ ประเทศอะไรได้ดีนะคะ แต่ก็มันหมายถึงความโลภ ซึ่งเวลาเรามีเราหาเราอยู่อย่างคนที่สกัดทองแล้ว เวลาที่สกัดสุดท้ายเผาทองกัน ถ้าเป็นบุคคลบุคคล อย่าลืมว่าต้องหลบมานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดความโลภ เกิดการตีกันซะก่อนที่จะได้ทองนะคะ ก็ต้องวางแผนในการผลิตทองกันให้ดีๆ แต่ถ้าบริษัทห้างร้านใหญ่ๆข้อนี้เขาก็ตัดออกไป นะคะ ก็เลยเอารูปงูที่เป็นทองคำนี้ออกมา มีดีก็มีส่วนที่ในแง่ร้ายเหมือนกัน ช่วงนี้วันนี้วันที่สิบ เดือนเก้านะคะ เมื่อวานวันที่เก้าเดือนเก้ารู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆนะคะ พอหัวค่ำมาก็ได้ข่าวว่าโมร็อกโกเกิดแผ่นดินไหว เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นลางสังหรณ์ลางร้ายนะคะ ก็เอาใจช่วยคนที่พบกับอุทกภัยต่างๆ น้ำท่วมแผ่นดินไหวนี่ขอให้ผ่านพ้น โชคร้ายนี้ไปนะคะ โอเคค่ะ ถึงแค่ตรงนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กด Super Thanks ให้ด้วยนะคะ ก็จะอยู่คู่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ